วงการมายาก็อย่างนี้ละปาน สนุกหวือหวาล่อตาล่อใจ แล้วยีปิ่นเองเขาก็ดังเป็นพลุแตกซะด้วย เดินไปเดินมาได้ตั้ง50,000 ใครจะไปยอมเลิก
แหมแต่ป่าไม่อยากให้น้องเป็นแบบนี้นี่คะ เรียนก็ไม่จบปริญญาทำงานโชว์เนื้อหนังมังสาไปวันๆอย่างนี้เนี่ยแก่ตัวลงไปแล้วเขาจะทำงานอะไรคะ
ทำไมป่านกลัวอะไรจ๊ะ นี่พี่ว่านะ เป็นนางแบบเนี่ย ดีกว่าเป็นหมอซะอีก หน้าเหี่ยวก็มาดึงให้ตึง เล็กไปก็มาเสริมใหญ่ไปก็มาเอาออก แต่หมออย่างพี่อะสิ อายุมากเขาแล้วผ่าตัดไม่ไหว ไม่รู้จะทำยังไง ใครจะมาช่วย
แหม ศัลยแพทย์มือทองอย่างพี่ไอซ์เนี่ยนะคะ กว่าจะผ่าตัดไม่ไหวเนี่ย ก็รวยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวป่านต้องลงไปตรวจแล้วนะคะเห็นเขาบอกวันนี้คนไข้เยอะอะค่ะ
ป่านคะ พอดี ตอนเย็นพี่มีนัด ก็ว่าเดี๋ยวพอผ่าตัดเสร็จแล้วจะออกไปเลยคงไม่ได้อยู่ทานข้าวเที่ยงด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นพรุ่งนี้พบกันนะคะ
จ้ะ ไอ้รวยค่าผ่าตัดอย่างเดียวเนี่ย มันไม่แทนใจพี่หรอกปาน มันต้องเป็นเจ้าของโรงพยาบาลสิ ถึงจะดีกว่ากันเยอะเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือผมรู้เป็นอะไรครับมันเป็นผื่นๆแล้วก็คันๆแถวแถวข้อพับเนี่ยฮะ
ค่ะ เคยมีประวัติตรวจรักษากับทางโรงพยาบาลมาก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เคยครับผมเพิ่งย้ายออฟฟิศมาแถวนี้นะฮะ
ค่ะ งั้นรบกวนกรอกประวัติด้วยค่ะ
อ่า ครับ
คุณหัสดินเอื้องคลังเชิญห้องตรวจหมายเลข6ค่ะ
ครับ
อุ๊ยพี่นิดขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ
คุณสมชายจิตมุ่งมั่นเชิญห้องตรวจหมายเลข2ค่ะ
เชิญค่ะ
ครับ
ผื่นคันตรงง่ามขาเหรอ รบกวนเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ
ผมต้องเปลี่ยนชุดด้วยเหรอครับ
เพื่อความสะดวกนะคะ
แต่ว่า
อ๋ออย่าลืมถอดชั้นในด้วยนะคะ ถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วรอคุณหมอที่เตียงได้เลยค่ะ
เดี๋ยวครับคุณพยาบาล ต้องถอดชั้นในด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะคุณหมอ นี่ค่ะ
ผื่นคันตรงง่ามขาเหรอ เปลี่ยนเสื้อเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับไม่รู้แพ้อะไรมามันคันมากแล้วก็ เป็นผื่นแดงไปหมดเลยอะครับ
งั้นเดี๋ยวขอหมอตรวจหน่อยนะคะ นอนลงเลยค่ะ
นอนลงเหรอครับ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ คุณหมอครับ
อุ๊ย
ทำอะไรครับ
เออ
ขอโทษครับ
คือหมอต้องดูนะคะ ถ้าไม่ให้หมอดูเนี่ยหมอก็ไม่ทราบสิคะว่าคุณเป็นอะไร
แต่ว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับ
ถ้ามันไม่เกี่ยวหมอก็ไม่ดูหรอกค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ผื่นคันเนี่ย แต่ถ้าไม่รีบรักษาแต่เนิ่นๆเนี่ยนะคะ แล้วมันลุกลามไปเนี่ยหมอไม่รู้ด้วยนะคะ
นี่มันจะลามมาถึงตรงนี้เลยเหรอครับ ก็ได้ครับตามใจคุณหมอถ้าคุณหมออยากดูก็เชิญครับเต็มที่เลยครับ
นี่ หมอไม่ได้อยากค่ะ หมอจำเป็น นอนลงค่ะ
ครับ ดุจังเลยนะฮะ คุณหมอครับ เบามือหน่อยนะครับ
หมอต้องตรวจตามขั้นตอนค่ะ
ทำไมทำหน้างั้นครับคุณหมอ ของผมมันประหลาดไม่เหมือนคนอื่นเขาเหรอครับ
มันก็ ปกติดีนี่คะ
เอ้า ก็ใช่นะครับมันก็ปกติดี
อ่ะ แล้วคุณบอกว่าคุณเป็นผื่นคันทำไมอ่ะ
ผมเป็นผื่นคันตรงนี้ครับข้อพับที่แขนนี่ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับตรงนี้สักหน่อย
แล้วคุณบอกเจ้าหน้าที่ทำไมว่าคุณเป็นผื่นคันตรงขาหนีบ
ผมเลยครับบอก
นี่ไงคะ ก็แฟ้มประวัติคุณบอกอ่ะ
คุณหมอครับ ผมว่าคุณหมอเนี่ยเข้าใจอะไรผิดแล้วนะครับ
นี่ทำไมทำงานกันสะเพร่าอย่างเงี้ย รู้ไหมว่าหมอต้องอับอายแค่ไหนเนี่ยไปเปิดกางเกงคนไข้เขาดูทั้งที่เขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ดิฉันขอโทษค่ะ
และถ้าเขาไม่พอใจฟ้องโรงพยาบาลเราขึ้นมาจะว่ายังไง
งั้นเดี๋ยวดิฉันจะไปชี้แจงแล้วขอโทษเขาด้วยตัวเองนะคะ
ไม่ต้อง ก็ดูของเขาแล้วว่าจะไปขอโทษเขาว่าอะไรล่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจัดการเองแต่ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะเพราะโรงพยาบาลของเราไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนเข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วไหนแฟ้มคนไข้ ว้ายตายจริง เมื่อกี้หมอต้องขอโทษด้วยนะคะคือเป็นความผิดของทางโรงพยาบาลจริงๆอะค่ะจะให้เราชดใช้ยังไงก็บอกนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับขออย่างเงี้ยไปแบ่งกันดูไปครับถือซะว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารฮะ
อุ๊ย แต่ว่ามันก็เป็นความผิดของทางเราจริงๆอะค่ะคือเอาเป็นว่าหมอไม่คิดค่ารักษาแล้วกันนะคะ แทนคำขอโทษจากหมออะค่ะ แล้วก็ อาการ อาการของคุณ มันเอ๊ะ อาการของคุณ
ผมเป็นผื่นคันที่แขนครับ
เออค่ะแขนค่ะแขน เออ ขอแขนค่ะ เอ๊ะ
คุณหมอครับ ข้างนี้ฮะ
ค่ะ